แอร์
ออกมา
แอร์ แอบมาเล่นน้ำคนเดียวเลยนะ งั้นเดี๋ยวก็ไปเปลี่ยนชุดมาเล่นด้วยดีกว่า
ก็ไม่ต้อง คือ แอร์กำลังจะขึ้นแล้วอะ หนาวจะแย่แล้ว แอร์ว่าก็ไป หาอะไรอร่อยๆให้แอร์กินดีกว่าเนาะแอร์หิวอะ
ได้ งั้นรีบขึ้นมานะ
ค่ะ
เธอทำบ้าอะไรของเธอเนี่ยฮะ ผมเกือบจมน้ำตายแล้วนะ
นี่นะ นี่แอร์ช่วยแพทริกอยู่นะ เอาเป็นว่า วันนี้เราพอกันแค่นี้ก่อนเนาะ แล้วก็แพทริกก็อ้อมไปทางประตูหลังบ้านเหมือนเดิม แล้วเจอกันใหม่
โอเค
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
โอ๊ย สวยแล้วกู ใครเป็นพ่อของเด็กวะ ก๊อฟ หรือว่าแพทริก ไม่ได้ละ ฉันต้องหาทางออกให้กับเรื่องนี้ให้เร็วที่สุด โอ๊ย อ้าวก๊อฟ กลับมาพอดีเลยอะ เหนื่อยไหม หิวอะไรหรือเปล่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแอร์ไปหาอะไรให้กินเอาไหม
ทำไมวันนี้ แอร์ดูใจดีแปลกๆนะ
แอร์มีเซอร์ไพรส์ก๊อฟด้วยไง
เซอร์ไพรส์ อะไรอ่ะ
นี่ ลองเปิดดูสิ แทนแทนแทน
นี่ ชุดเด็กนี่
คือ ที่แอร์จะบอกกับก๊อฟก็คือ เรากำลังจะมีลูกด้วยกันแล้วนะ
ฮะ
อ๋อ นี่ไง คือแอร์ตั้งใจตรวจแล้วก็ เช็คเรียบร้อยแล้วนะว่าแอร์ท้องอ่ะ
ไหน แอร์บอกว่า แอร์ไม่อยากมีลูกไงเพราะว่ากลัวหุ่นเสีย
ใช่ คือแอร์พูดแบบนั้นเพราะว่า ตอนนั้นแอร์คิดอย่างนั้นจริงๆอะ แต่ ตอนนี้แอร์เปลี่ยนใจแล้วอะแอร์อยากมีลูกกับก๊อฟ เป็นไง ก๊อฟตื่นเต้นปะ นี่แอร์ดีใจจนเนื้อเต้นหมดแล้วเนี่ย
คือ
เอางี้ เดี๋ยวแอร์ไปทำอาหารอร่อยๆให้ก๊อฟกินก๊อฟนั่งรออยู่ตรงนี้แหละเนาะ
ฮัลโหล แพทริก กูขอคุยอะไรด้วยหน่อยดิ โห นี่มึงเริ่มก่อนเลยเหรอวะฮะ โทษทีว่ะมาช้าไปนิดนึงพอดี กูมีนัดกับแฟนอะ
กูสั่งไว้ให้มึงแล้ว
Thank you
เออมึง
อืม
กูมีเรื่องจะปรึกษาว่ะ
เรื่องอะไร
กูกำลังจะเป็นพ่อคน
เฮ้ย จริงปะเนี่ย ดีใจด้วยนะเว้ย ทำไม มึงทำหน้าเครียดจังวะ มึงไม่ดีใจเหรอ กำลังจะได้เป็นพ่อคนเลยนะ
มันไม่ได้ง่ายแบบนั้นดิ
หมายความว่าไงวะ
กูคิดว่า กูไม่ใช่พ่อของเด็กอะ
ฮะ แล้ว ทำไมมึงคิดแบบนั้นนะ
คืองี้เว้ย เมื่อสามปีก่อนเนี่ย กูมีแผนว่าอยากมีลูกกับแอร์ แต่ว่า แอร์เขาไม่อยากมี กูก็เลยตัดสินใจ
ตัดสินใจอะไรอะ
ตัดสินใจไปทำหมันนะ
ทำหมัน
เออ แต่ที่กูทำไปเนี่ย เพราะว่ากูรักเขานะเว้ย
โอเคโอเค ไอ้ก๊อฟ มึงใจเย็นๆนะ กูว่า ยังไงเรื่องนี้ก็ต้องมีทางออกแหละ ก๊อฟ ก๊อฟ มึงเป็นอะไรปะเนี่ย
ไม่มีอะไร กูขอตัวก่อนนะเว้ย
เอ้า เอ้าไอ้ก๊อฟ
อ้าวแพทริก มาทำไมอ่ะ
ก๊อฟนะฉันมา
ฮะ ก๊อฟดันมาเหรอ
ใช่ ทำไมอ่ะมีอะไรปะ
ก็เมื่อกี้อ่ะก๊อฟเพิ่งโทรมาหาแอร์บอกว่าวันนี้มีเรื่องจะเซอร์ไพรส์
ฮะ
เฮ้ยหรือว่า ก๊อฟรู้เรื่องของเราเหรอ
เป็นไปไม่ได้หรอก ถ้าแพทริกไม่บอกแล้วแอร์ก็ไม่ได้บอกอ่ะเขาจะรู้ได้ไง
ก็ใช่ไงแต่ ฉันว่า ฉันกลับก่อนดีกว่าวะ ไม่อยากอยู่ยุ่งเรื่องพวกนี้เลยอะ
อ๋อ
จะรีบไปไหนเหรอเพื่อน
เอา ไอ้ก๊อฟ
ทำไม เห็นหน้ากูต้องตกใจขนาดนี้เหรอ
เปล่าเปล่า
ก๊อฟมาพอดีเลยอ่ะ นี่แอร์กำลังคิดถึงก๊อฟอยู่พอดีเลย
ก๊อฟก็คิดถึงแอร์อยู่เหมือนกัน ที่กูเรียกมึงมาวันนี้เนี่ยเพราะกูมีเรื่องจะคุยด้วย กูเป็นเพื่อนกับมึงมาตั้งหลายปี แต่ทำไมมึงกล้าหักหลังกูแบบนี้วะ
เฮ้ยไอ้ก๊อฟ มึงพูดอะไรของมึงวะ กูไปทำอะไรมึงเหรอ
มึงยังกล้าถามคำถามนี้กับกูอีกเหรอ
เออ เอางี้ไหมงั้น ก๊อฟกับแพทริกคุยกันไปก่อน เดี๋ยวแอร์ขอตัวขึ้นข้างบนก่อนละกันเนาะ
ไม่ต้องไปไหนทั้งนั้น แอร์อยู่นี่แหละ
วันที่แปดสิงหาคม สองพันยี่สิบ ผลการนับอสุจิของคุณวิชยพงศ์ เป็นศูนย์ หมายความว่า
หมายความว่า กูเป็นหมัน
เป็นไปไม่ได้อะ
เป็นไปได้สิเมื่อสามปีก่อนเนี่ยกูเนี่ยไปทำหมัน เพื่อมึงไงมึงบอกกูเอง ว่ามึงไม่อยากมีลูก แต่ตอนนี้ มึงกลับมาได้กับเพื่อนของกู แล้วก็มีลูกด้วยกันเนี่ยนะ
ไอ้ก๊อฟ มึงใจเย็นๆก่อน คือแอร์เขาก็แค่
ก็แค่อะไร พวกมึงสองตัวเนี่ย ทำให้กูดูโง่ พวกมึงรู้อะไรไหม กูโคตรดีใจเลย ที่กูได้รู้ความจริงก่อน และตอนนี้ กูจะทวงของของกูคืนทั้งหมด
ก๊อฟ แอร์ว่าก๊อฟใจเย็นๆก่อนนะ คือเรื่องนี้เราคุยกันได้อะ หรือไม่ก็ ก๊อฟลองให้โอกาสแอร์สักครั้งหนึ่งได้ไหม อย่างน้อยก็ เห็นแก่เด็กที่มันกำลังจะเกิดมาก๊อฟ
แต่นั่นไม่ใช่ลูกของกูไง ที่จริงพวกมึงสองคนเนี่ย ต้องขอบคุณเด็กคนนี้นะที่ทำให้พวกมึงเนี่ย ยังยืนอยู่ได้ตรงนี้ กูให้เวลาห้านาที ไปเก็บข้าวของ แล้วออกจากบ้านกูไปซะ ก่อนที่กูเนี่ย จะเรียกตำรวจมาลากคอพวกมึงสองคน
ไอ้ก๊อฟก๊อฟฟังกูก่อนก๊อฟ
แพทริกแล้ว ทีนี้เราจะยังไงกันต่อดีอะ
เราว่าอะไรอะ เพราะเธอคนเดียวนั่นแหละ ทำให้เรื่องมันวุ่นวายแบบเนี้ย
มึงพูดแบบนี้ได้ไงฮะ นี่มันโลกมึงทั้งคนเลยนะแพทริก
กูไม่สน กูไม่สนอะไรทั้งนั้นนะ เชิญมึงอยู่เลี้ยงลูกคนเดียวไปเถอะ
เฮ้ย มึงพูดกับกูอย่างนี้ได้ไงฮะ ทำมาทำมันด้วยกันอะ ไอ้ผู้ชายแห่งซวยไอ้มึงกลับมาก่อนไอ้แพทริก